แล้วฉันจะหาเงินจากไหนล่ะเนี่ย อ๋อ ไลฟ์สดเหมือนเดิมไง สวัสดีค่ะ แพตตี้เอง คิดถึงกันไหม เดี๋ยวหนูจะเริ่มถอดแล้วนะคะ
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
น่าเบื่อ อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ ไปเรียนก็ต้องใช้เงิน พี่เต้ก็จะมาขี้เหนียวขี้งกอะไรก็ไม่รู้ แค่ขอเงินไปช้อปปิ้งก็ไม่ได้ พี่เต้ค่ะ ลูกอ่ะอยากกินอะไรแพงๆอ่ะ ไปหาอะไรกินข้างนอกกันไหม
พี่ว่าเราช่วยกันประหยัดดีกว่าไหม จะมีเด็กคนนึงอ่ะค่าใช้จ่ายที่ตามมามันเยอะแยะเลยนะ
พี่เต้คะช่วงเนี้ยแพทอ้วนขึ้นนะขอเสื้อผ้าใหม่สักตัวสองตัวได้ปะ
พี่ว่าอย่าเลยดีกว่า เอาเงินไปซื้อของให้ลูกดีกว่า
อะไรอะไรก็ลูกไม่เห็นห่วงแม่มันเลย
แพท เข้าใจหน่อยสิ พี่ก็เป็นแค่นักศึกษาเหมือนแพทนั่นแหละ พี่จะเอาตังค์ไหนมาให้แพทเยอะแยะล่ะ
ก็ได้ค่ะ แล้วฉันจะหาเงินจากไหนล่ะเนี่ย อ๋อ ไลฟ์สดเหมือนเดิมไง สวัสดีค่ะ แพตตี้เอง คิดถึงกันไหม ไม่ได้มาไลฟ์ตั้งนานเลย เดี๋ยวช่วงนี้หนูจะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ แพตตี้มีชุดบันนี่ด้วยแหละ ถ้าใครอยากเห็นก็กดไลค์มารัวๆนะคะ ไลค์มาเยอะมาก เดี๋ยวหนูจะเริ่มถอดแล้วนะคะ
แพททำไรอ่ะ พี่ซื้อขนมมาฝาก
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
แล้วถอดเสื้อผ้าทำไมอ่ะ
ก็มันร้อนๆนะหนูว่าแค่ปลดกระดุมเม็ดเดียวเอง
พี่ไปแต่งตัวให้มิดชิดหน่อยนะ
อากาศมันร้อนนะแต่งแบบนี้ไม่ได้หรอ
พี่เป็นห่วงเด็กในท้องน่ะ
เป็นห่วงแต่ลูกไม่เป็นห่วงแม่บ้างเหรอ
เดี๋ยวพี่เอา ขนมไปใส่จานให้ดีกว่านะ
เปลี่ยนเรื่องตลอด ใจหาย เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบเห็นเราไลฟ์สดไปแล้ว เฮ้ยเจมาหาหน้าบ้านเหรอ
เปิดประตูให้หน่อย อืม
อืม
พอดีเราคิดถึง ขอเข้าไปหน่อยนะ
วันนี้พ่อเราอยู่อ่ะ
จริงเหรอ
อืม
อืมไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยเดี๋ยวไว้พ่อเราไม่อยู่เดี๋ยวเราโทรหาไหม วันนี้เราไม่สะดวกอ่ะ
อืม
นะ
อืม ก็ได้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาเลยวันนี้วะเนี่ย
แพทเมื่อกี้ใครอ่ะ
เขามาเก็บค่าน้ำอะค่ะ
แต่นี่เพิ่งวันที่17นะมันยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขามาก่อนอะ ทุกทีก็ไม่เป็นแบบนี้นะ
มีอะไรปิดบังพี่หรือเปล่า
ไม่มีค่ะไปนั่งดีกว่าป่ะ คิดมาก นั่งนั่งนั่ง สบายไหม
แพทแปลกๆนะ
แปลกๆยังไง ปกติทุกอย่าง พี่นั่นแหละคิดไปเองอย่าคิดมากเลย อุ้ยดูสิลูกดิ้นด้วย
อ่ะ เอาไปซื้อของให้ลูกนะ
จริงเหรอคะพี่เต้
แต่แพทต้องสัญญาพี่นะว่าแพทจะใช้ในทางที่ดีอ่ะ
หนูว่าใช้ทางที่ดีอยู่แล้วอย่าคิดมาก ขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุด